ครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ รับบทสายลมใน WeddingPlanTheSeries ครับ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ ปลั๊กนภัสนะครับ รับบทน้ำเหนือใน WeddingPlanTheSeries ครับ
พี่เมย์ครับ ซีรีส์เรื่องใหม่จาก
ค่ะ
Be My Why ครับ เรื่องนี้มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วก็พี่เมย์ได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักเป็น love comedy นะคะ ก็ที่ผ่านมาพี่คิวก็เห็นมาตลอดเนอะว่า
ฮะ
Be My Why เนี่ยก็จะทำเรื่องราวที่มีเกี่ยวกับปมเนื้อหาที่ตัวละครมีปมในใจมีความใช่เยอะหน่อย
เยอะหน่อย อ่า
แต่ว่าครั้งเนี้ยเมย์อยากจะทำอะไรที่สบายๆมีรอยยิ้มมีความรักมีความสุข เราก็เลยอยากจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมาทำ
ครับ
ซึ่ง Wedding Plan นะคะเป็นนิยายที่เมย์อยากดึงมาทำนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักที พอมีช่วง gap ว่างว่าเฮ้ยเราอยากจะทำเรื่องเอ่อจะทำซีรีส์ที่มีความยาวไม่ยาวมากเป็นความยาวแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เลยผุดขึ้นมาในใจว่าเราจะอยากทำแล้วก็เป็นจังหวะพอดีที่เราดึงเรื่องนี้มาทำแล้วก็คุยกับทีมว่าอยากจะทำ love comedy น่ารักน่ารักสดใสสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เป็นเรื่องนี้ขึ้นมา
โอ้โห คราวนี้ก็เลยเขียนเอง สร้างเอง กำกับเองด้วยเลย
ขอใช้
ร่วมกัน
ขอใช้คำว่าร่วมดีกว่าค่ะ เพราะว่ายังเป็นลูกศิษย์เขาอยู่ค่ะ
เออ <laughs> เป็นลูกศิษย์ของพี่เมย์อีกทีนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้ครับพี่เมย์ครับ
วิเล่ายาวเหมือนกันเนอะเพราะว่าจริงๆเราต้องเล่าไปตั้งแต่ตอน casting พี่คิว พี่คิวรู้ไหมคนเนี้ยหมายเลขที่เข้ามา casting คือศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์ศูนย์หนึ่ง
คนแรก
คนแรก แล้วจริงๆปกติเรามักจะศูนย์ศูนย์หนึ่งมักจะไม่รอดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราจะต้องมีตัวเลือกที่ดีกว่าเสมอในด้านหลัง
ใช่สามสิบคนแรกก็ลืมหน้าคนแรกแล้วค่ะ
แน่นอน
เนาะ
เออ
ใช่ไหมคะพี่เน
ใช่ครับก็โดยโดยปกติเวลามาคนแรกมันจะเหมือนแบบเรายังไม่มีแบบ standard ในใจใช่ปะ
ใช
เออแล้วก็
่
อืม
แบบการมาคนแรกแล้วก็อยู่จนจบได้นี่คือแบบ
เออเขาต้องตัวท็อปอ่ะ
ไม่มีงานไหนที่แบ่บไม่ว่าออดิชั่นอะไรผมว่ายาก
ใช
เหมือนเวลาเราเดินไปบนสนามหญ้าแล้วเราหาหญ้าเส้นที่ยาวที่สุด มันคงจะยากอะมันคงจะต้องเดินไปไกลๆก่อน ไอ้เส้นแรกๆนี่คงจะไม่ได้มองแน่ๆ แต่เขาอยู่จนถึง
เขาอยู่จนถึงสุดท้ายค่ะ เป็นคนสุดท้ายที่กลับด้วย แล้วพี่คิวดูสูงร้อยแปดสิบกว่า แล้วมี
หาคู่ลำบากเลยอ่ะ
หาคู่ลำบากใช่มาคนแรกศูนย์ศูนย์หนึ่งตอนแรกเขายังไม่ได้บทน้ำเหนือ
เออ
เพราะเราเห็นว่าเขาสูง แต่ว่าเขามีบุคลิกที่น่าสนใจ
เออ ครับ
ค่ะ แล้วด้วยความที่เมย์เป็นเจ้าของนิยายเนอะแล้วเมย์เขียนเองด้วย
อืม
เมย์ก็เลยอยากหา
เออ
character ที่มันใกล้เคียงกับนิยายที่สุด เรารู้แหละว่าไม่มีทางหรอกที่เราจะทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็อยากจะได้คนที่มีบางอย่างที่เราตามหาใกล้ที่สุด
ฮะ ครับ ใกล้มากที่สุด
แล้วเราค่อยมาตบตีมาคุยกันว่าเราจะปรับจะแก้ไงให้น้องเป็น
เออ
character นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้เขาทั้งคู่มา เพราะว่า เคมีคู่
ได้ใครก่อนกัน
จริงๆแล้วว่ากันตามจริงคือได้เขาก่อน
ทั้งที่คนนี้ cast คนแรกปัก cast คนแรกแต่ได้ซันนี่ก่อนซันนี่
ใช่
cast คนที่เท่าไหร่ครับ
วิเลขที่เท่าไหร่นะตอนนั้น
เอาจำไม่ได้เหรอ เอาเอาทำไม
เสียใจนะครับ
เออเออ
สองเจ็ดสองครับ
ทำให้รู้สึกผิดเลย
สองเจ็ดสองสองร้อยเจ็ดสิบสอง
วันนั้นมีกี่คนนะ
โอ้โห
ห้าหกร้อยคน
เนี่ยวงการ
จากห้าหกร้อยคนปักมาคนแรก
ครับ
ปักผ่านไปได้ซันนี่ก่อนคือคนที่สองร้อยเจ็ดสิบสองแล้วค่อยวนมาหาคนแรกซึ่งเป็นปักในการ
ใช่กว่าจะหาคู่จับคู่กันได้พี่คิวยากมากเลยเพราะเรากว่าจะได้น้องมายืนเทียบกันว่าคนไหนเหมาะคู่กับคนไหนคนไหนเหมาะคู่กับคนไหนเนี่ยมันมันค่อนข้างใช้เวลาสุดท้ายเพิ่งมาเห็นเขาวันที่สอง
อืม
เออเพราะว่าตอนแรกคุยกับซันนี่ว่าซันนี่บอกว่าวันนั้นน่ะพี่บอกให้ผมเปิดหน้าผากคิดในใจแล้วว่าไม่รอดแน่เลยเขาไม่มั่นใจหน้าผากตัวเองอะแต่ว่าพอเราเปิดหน้าผากแบบเราชอบเฮ้ยคนนี้บุคลิกได้แล้วเขาเข้า
อ่า ฮะ
character จำได้เลยเป็นประโยคที่ว่าผมเห็นหน้าคุณน่ะก็นึกว่าคุณจะเส้นเลือดในสมองแตกตายซะแล้วแล้วเขาทำท่านี้
อ๋อ
เขาเป็นคนแรกคนเดียวที่เมย์ลุกขึ้นไปหาตากล้องแล้วบอกว่าขอฟังเสียงหน่อยอยากฟังเสียงในในหู
เออ
ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห อ่ะ ครับครับพี่เนครับเออ
อะไรครับ
พี่เนถือว่ากำกับซีรีส์วายเป็นเรื่องที่สอง
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้มันมีความแตกต่างเพราะมันเป็น romantic comedy เรื่องที่แล้วนี่ดราม่ามาเลย มันมันยากง่ายขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วตอนแรกกะมาเจองานชิลเลย
กาชิวเลยสาย comedy อย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินที่พี่เมย์พูดบอกว่าช่วงแก็บว่างเราก็เลยทำหาเวลาทำซีรีส์
เออ
ผมว่าเวลาว่างเราต้องทำเป็นเรื่องๆอะไร
ใช่ค่ะต้องทำเป็นเรื่องๆค่ะ
โอเคครับก็คือ
อ่า
เอ่อพอทำจริงๆมันแต่ละเรื่องมันมีความแตกต่างกันไปครับเราก็รู้สึกว่าแบบได้ดูบทอีกแบบหนึ่งที่ที่ตัวละครโตขึ้นมาอะไรครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วในความ
อืม
comedy มันก็ก็มีอะไรบางอย่างที่ยากอยู่เหมือนกันเลยครับ
ครับ
ยังไม่อยากบอกแล้วกันนะครับ
โอ้
แต่ comedy นะ
comedy นะ
Comedy นะคะ comedy comedy
เมื่อกี้ก็ดูจาก trailer ก็เหมือนจะเป็น comedy แต่มันก็จะมีอ่ะปมเล็กๆน้อยๆแน่นอนเพื่อความเข้มข้นกลับมาที่สองหนุ่มกันบ้างดีกว่า character ที่เราได้รับรับบทเป็นใครแล้วมันมีความ แตกต่างกันยังไงกับตัวตนของเราครับ
ก็รับบทเป็นสายลมนะครับ สายลมเนี่ยเป็น
นักธุรกิจ
ว่าที่เจ้าบ่าวด้วย
อ่า
แล้วก็เราเนี่ยวางแผนจะแต่งงานอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ได้มาเจอกับ Wedding Planner ก็เกิดการตกหลุมรักกัน
ครับ
ก็
ตกหลุมรักกับเจ้าสาวหรือกับใครครับ
Wedding Planner ครับ
อ้าว
ใช่
แต่เราวางแผนจะแต่งงาน
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราววุ่นๆ
ฮะ
ครับ แต่ว่าสนุกแน่นอนต้องติดตามรับชม
ครับ ดูจาก trailer เมื่อกี้เหมือนคุณไม่ได้เตรียมตัวจะแต่งงานเลยนะครับเพราะเมื่อกี้คุณถามอะไรคุณก็ไม่รู้สักอย่างเลยนะครับเออเหมือนเพิ่งจะมาพบรักกันมากกว่านะฮะอ่ะส่วนปาร์คล่ะครับ
ครับก็ของปักรับบทเป็นน้ำเหนือครับเป็น Wedding Planner ให้กับคุณสายลมแล้วก็คุณยี่หว่าว่าที่เจ้าสาวครับ
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่เขาบอกครับแบบว่ามันเหมือนมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าบ่าวเนี่ยจู่ๆก็มาตกหลุมรัก
อืม
Wedding Planner
เออ
ผม
คิดว่าตัวน้ำเหนือกับบัคมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง
คิดว่ามีเหมือนค่อนข้างเยอะครับด้วยความแบบว่า energy ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
energy ค่อนข้างเยอะมองโลกในแง่บวกครับแล้วก็แบบกินเก่งอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ
ใช่กินเก่งแล้วก็แบบว่าอาจจะซุ่มซ่ามนิดนึงครับ
นะฮะ ครับ
ไม่น่านิดนึงค่ะพี่
อุ้ย
อันนี้พูดจริงๆไม่ถ้าคิวไหนน้องไม่สะดุดล้มอะคิวนั้นปักมีปัญหาแล้ว
ทำไมอ่ะ อ้าว
จริงค่ะ
อ๋อซุ่มซ่ามเหรอ
พื้นเรียบ พื้นเรียบๆก็เดินสะดุดล้มได้
อ๋อเขาอาจจะต้องการการดูแลจากใครบางคนหรือเปล่า
อืม
เออเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมคุณต้องอืมคืออยู่ไกลๆอาจจะไม่รู้แต่ผมนั่งใกล้ไงระหว่างเขาพูดอืม
อัน
<laughs> นึกทำไมเออเอาแล้วตัวซันนี่ล่ะ มีความเหมือนหรือแตกต่างกับสายลมยังไง
ครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสายลมจะมีความโตกว่า
อืม
เพราะว่าเป็นนักธุรกิจแล้วแล้วก็กำลังจะแต่งงานอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งเรียนจบแต่ว่าความคล้ายกันของเราก็คือเรามีความแบบกวนๆเจ้าเล่ห์
ครับ ครับ
เจ้าเล่ห์ไหมนะ
เออ
ครับก็มีความเจ้าเล่ห์แล้วก็เจ้าวางแผน
ชอบชอบวางแผน
ใช่
อันนี้คือเหมือนในชีวิตจริง
ก็ค่อนข้างเหมือนครับ
อ่า แต่ดีนะก็เป็นการวางแผน มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราทำอะไรเราต้องวางแผนอยู่แล้วนะฮะ พี่เมย์ครับ เรื่องนี้แน่นอนพี่เมย์มีโอกาสได้กำกับร่วม ซึ่งผมอยากถามความยากง่ายและความแตกต่างระหว่าง เป็นบทประพันธ์ของตัวเอง เป็นนิยายที่ตัวเองเขียน และตัวเองต้องมาร่วมกำกับด้วย มันแต่ละ part มันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าในฐานะที่เป็นเจ้าของบทพันธ์แล้วก็คนเขียนบทด้วยนะคะคนทำบทด้วยอันเนี้ยเราก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในบางส่วนมาแต่ในฐานะของผู้กำกับใช้คำว่ากำกับร่วมดีกว่าคำว่าผู้กำกับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเมย์อะค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆในการจะถึงจุดๆนั้นซึ่งอันเนี้ยก็ให้คนนี้ช่วยแนะนำช่วยอะไรหลายๆอย่างค่ะ
อืม ยืดเลยยืดยืด
ครับ ผมผมตอบแทนพี่เมย์คำถามหนึ่งได้ไหม
เออเออ
จริงๆแล้วผมว่าไม่ยากสำหรับพี่เมย์เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ข้างๆผมอยู่ตลอด
เออเออ
ตั้งแต่เรื่องไหนเรื่องไหนอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
ใช้คำว่าสิงค่ะใช้คำว่าสิงพี่เมย์อยู่ข้างๆก็เป็นที่คิวพูดนะคะพอเราเป็นเจ้าของนิยายเป็นคนเขียนบทด้วยเราเข้าใจ
ฮะ สิงสิง ดูแลทุกขั้นตอน นะฮะ เออ
character ของตัวละครมากๆแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้คือพวกมุมกล้องแสงสีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องเป็นแบบว่าให้พี่เมย์ช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบเอ่อการแสดงหรืออะไรอย่างงี้ก็ก็จะมีบ้างที่เข้าไปแบบคุยกับน้องๆว่า
อืม อ่า
character แบบนี้แบบนี้แบบนี้สิที่อยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ อืมเพราะจริงๆแล้วการเขียนนิยายหรือการที่เราเป็นคนเขียนบทประพันธ์เนี่ยมันต้องมีภาพในหัวอยู่แล้วประมาณหนึ่งพี่เนล่ะครับสำหรับเรื่องนี้ความท้าทายหรือว่าความยากง่ายของซีรีส์เรื่องนี้มีอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจบ้าง
ครับ เออจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีเวลา pre-pro ครับก็คือมีเวลาเตรียมตัวพูดตรงๆเลยก็คือ
พี่เนเหมือนกำลังจะบอกว่าเรื่องที่แล้วไม่ค่อยมีเวลา
คือบรรยากาศรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกอย่างมันค่อนข้างด่วนหมดนะครับแต่มันก็โคตรมันเลยนะสำหรับมันก็แบบ
เออแต่มันนะ
โหทำไมกูมันด่วนขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็แบบพอมันแบบมีเวลาคิดมีเวลาอะไรก็แบบไปออกกองใสๆอะไรเงี้ย
เออเออเออ ไม่หลับไม่นอน ปั้นได้
เออมีเวลาเช้าๆก็ปั้นหน่อยบ่ายๆก็ไม่ไหวแล้ว
เออเออ แต่ว่ามันก็ยังเป็น romantic comedy มันก็เลยมีโอกาสได้ปั้นเยอะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอไปถึงคิวที่แบบมันถ่ายไปสักพักนึงก็แบบ เรื่องไม่ง่ายเลย <laughs> คือคือไปเจอกับสถานการณ์บางอย่างเนี่ยครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
เออ
ผมตอบไปคำถามอื่นเลยได้ป่ะ
อ่าได้ได้ได้จะตอบว่า
<laughs> ไม่ไม่ก็แค่จะบอกว่าพอมันมันด้วย part pre-pro มันดีอ่ะแล้วน้องๆได้เวิร์กช็อปมันก็ได้ได้ที่ที่เราต้องการระดับหนึ่งนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าการถ่ายทำมันง่าย
อืม อืม
เออ
แอบได้ยินว่าเรื่องนี้เวิร์กช็อปกันหนักมาก
อ่า หนักมากใช่ครับแล้วก็ไปแทบทุกคิวเลย
ใช่ใช่ค่ะหนักหนักมากเป็นการเวิร์กช็อปที่เราเราอัดเวิร์กช็อปเยอะมากแล้วก็ด้วยความที่เรื่องเนี้ยค่ะตัวสายลมอะค่ะเป็นตัวละครที่เป็นผู้ชาย perfect เนาะเป็นพระเอก perfect ของ
อืม
MeMindYO หนึ่งคนเพราะฉะนั้น
เออ โอ้
อันอันนี้ก็หมั่นไส้น้องนิดนึงค่ะ
โหโอ้โอ้เออชอบชอบปัดด้วย
ก็ แล้วอย่างหนึ่งเขาเขาชอบกีฬาพวก extreme อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องเนี้ยเราเล่น
อืม
wakeboard ใช่ไหมคะน้องก็ต้องไปเรียน wakeboard ด้วย
แต่โคตรเท่เลยอะ
อืมใช่ไหมน้องคิว
เท่มากแล้วถ่ายออกมาผมชื่นชมเลยพี่เนออกมาสวยมากคือน้องแบบผมว่าจะเป็นตัวแทนทีมชาติได้แล้วอะจังหวะที่แบบเกี่ยวอะแล้วลงมาเท่จัด
ใช่ครับต้องมีเวลาไปดูที่สนามประลองนะ
<laughs> เออเออและนั่นคือภาพบรรยากาศของการถ่ายทำ
ครับคือคือคือเมื่อกี้เสริมนิดนึงเวิร์กช็อปก็คือด้วยความที่เป็นบทพี่เมย์หรือหรือตัวละครที่มันอยู่ในหนังหรือซีรีส์อ่ะ
เออ
มันมันซึ่งแน่นอนมันไม่ได้อยู่กับตัวตนของมนุษย์จริงๆบางอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยการที่เขาจะต้องเข้าไปสัมผัสกับบทแบบนั้นหรือหรือทำให้ตัวเอง
อืม
เอ่อรู้สึกและทำให้มันถ่ายทำได้ง่ายเขาก็ต้องทำงานกับมันหนักพอสมควรเลย
อืม
ซึ่งสองคนนี้ทำงานหนักมากๆ
ครับ
ใช่
เออ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้กำกับผมถามเลยว่าฉากไหนยากที่สุดของเรื่องนี้ พี่เมย์ด้วยนะคิดด้วยนะ
เออ
ดูซิว่าจะฉากเดียวกันไหม
มันมีมันมียากทางเทคนิคอยู่ฉากหนึ่งครับที่เป็น long take พูดแค่นี้แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคิวและจังหวะต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ แดดก็ร้อนมากเลยตอนนั้นนะ
ลองเทคฉากไหนอะบอกหน่อยได้ไหมจะได้รอติดตาม
แล้วก็
เราได้ดูกันวันนี้แน่นอนค่ะ
จริงๆเออได้ดูได้ดู
อ๋อออกตั้งแต่อี
เป็นวันนี้เลย
พี หนึ่งเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันก็เป็นโอเคลายกล้องอาจจะไม่ได้ได้ได้ยากอะไรแต่ว่าด้วยความที่แบบมันจะมีบทหลายคนเนาะคนนี้ต้องพูดตรงนั้นตรงนู้นอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ฝืนแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุดจะไปบอกหน้ากองเฮ้ยไม่เอาถ่ายไม่เอา
อี พี หนึ่งเลยค่ะ
long take แล้วก็ก็เสียฟอร์มแล้วก็เลยต้องเอา
เออ ฮะ
ใช่ใช่พอตอนแรกที่คุยกันก็ตอนแรกก็คุยกันเอ้ยเราเราทำเป็น cut cut ไหมพี่เนบอกอืมผมอยากลองทำ long take ดูอ่าพี่เน long take ได้ได้
ทุกครั้งที่เดินกลับไปหน้ามองก็แบบโอ้โหไม่ได้เลย
<laughs> เพราะไม่ได้ซ้อมแค่นักแสดงต้องซ้อมตากล้องด้วย
ก็ ใช่ครับพอพอแล้วแล้วคือวันนั้นพอมองออกไปแล้วแบบมันมันเป็นช่วงร้อนจริงๆอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
ที่คือถึงขั้นว่าผมถามในกลุ่มว่าแบบ
เปลี่ยนไหม
เราเราเราร้อนนะอะไรคือผมคือผมผมคิดผมคิดไปถึงว่าแบบเวลาร้อนแล้วมันแบบเฮ้ยมันจะเป็นอะไรปะวะอะไรอย่างเงี้ยไปไปไปเบอร์แบบอย่างนั้นนะ
เออเออ ฮะ
สี่สิบองศาค่ะพี่คิววันนั้นเราต้องถ่ายกลางแจ้งอะค่ะทุกคนนี่คือแบบว่าต้องเตรียมแบบกล่องปฐมพยาบาลร่มเริ่มทุกอย่างด้วยเพราะว่าร้อนมากร้อนมากจริง
โห แล้ว และการถ่าย long take นี่คือยากมากเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนอกจากการแสดงแล้วนักแสดงร่วมหลายคนอีก
ครับใช่
ตากล้องอีก location อีกอากาศก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นฉากนี้น่าติดตามมากวันนี้คุณจะได้ดูนะครับพร้อมกันนะเป็นครั้งแรกแน่นอนหรือใครจะไปรอดูผ่านทาง
ใช่ ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ตอนห้าทุ่มก็ได้นะครับสรุปแล้วฉากเดียวกัน
ๆไม่ใช่ค่ะ
เอ่อ
ของพี่เมย์ฉากไหน
คือจริงๆแล้วของเมย์เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นความฝังใจดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาที่เราทำซีรีส์มาตลอดอะค่ะเมย์จะชอบเขียนฉากไม่พระอาทิตย์ขึ้นก็พระอาทิตย์ตก
เออ
แล้วรอบเนี้ยมันมีพระอาทิตย์ตกแล้วเราอยากถ่ายให้ได้ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยถ่ายได้เลยพอถ่ายเสร็จปุ๊บฟ้าสว่างได้เลยสุดท้ายก็จะได้ซีนที่ไม่ไม่ใช่ขึ้นหรือตก
โอ้โหร้อน เออ ฮะ ครับ
รอบเนี้ยมันเลยเป็นแบบความความหลังฝังใจว่าอยากจะได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนที่เมย์ว่ายากคือซีนพระอาทิตย์ตกเพราะว่ามันคือซีนที่เราควบคุมพระอาทิตย์ไม่ได้เราควบ
เราต้องรออย่างเดียว
ใช่เราต้องรออย่างเดียวแล้ววันนั้นเรียกว่าเครียดมากจนแบบว่าพอถ่ายจบปุ๊บแล้วพักพักเย็น
อืม
ยืนร้องไห้
เพราะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
เพราะไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ตามที่เราคิดไว้หรือเปล่าใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ท้ายที่สุดแล้ว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะฮะซึ่งแน่นอนครับในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีนักแสดงแค่ตรงนี้นะครับแล้ววันนี้ก็มาร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญขึ้นมาพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับต้อนรับครับ
รับบทเป็นเจ๊อิ่มค่ะเป็นหัวหน้าแก๊งในบริษัทจัดงานแต่งงาน
ฮะ อ่า
มีลูกสมุน แล้วเขาก็เป็นแบบลูกน้องเรา
ครับผมและนี่ถือว่าเป็นการกระโดดมารับงานซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิต
ใช่ เรื่องแรกจริงๆ อยากเล่นเป็นน้ำเหนือมาก แต่เขาไม่จ้างก็เลย
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อ
อยากเล่นเป็นน้ำเหนือ
เออเออ
ใช่
ตอนที่มีการติดต่อไปให้มาเล่นซีรีส์วายพี่จักรจันทร์รู้สึกยังไงแล้วทำไมถึงตอบรับครับ
เริ่มแรกเลยก็คือเราเคยติดตามการทำงานของ MeMindYO มาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็พอมีโอกาสเนี่ยเขาก็ส่งบทมาเรารู้สึกเออเป็นบทที่แบบน่ารักมากอยากเล่น
อืม
แล้วเราก็อยากได้ฐานแฟนคลับใใหม่ด้วย
เออ
อ่ะอันนี้พูดจริงๆอยากมีอยากมีด้อมของเขาบ้าง
ครับ เฮ้ยอยากมีด้อมอยากมีด้อม
เผื่อฟลุกเผื่อฟลุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูบทเออน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบคือที่ผ่านมาจะค่อนข้างเล่นละครแบบเครียดๆมาเยอะ
เออ ครับ
อยากพักเล่นอะไรแบบสบายๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
แล้วเป็นไงเรื่องนี้สบายไหม
โห ในใน part ของจันจะสนุกสนาน
อ๋อ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
part ของเราจะสนุกสนานมาก
คุณไปถามลูกเดี๋ยวคุณไปถามลูกน้องคุณเขาจะตอบว่าอะไรเขาก็ต้องตอบว่าสนุกเลยดิ
สนุกไหม เขาตอบดี เพราะว่า part เราสนุกสนานจริงๆเป็น
เออ
part แบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเข้าก็จะแบบ
เออ ฮะ
ยิ้มยิ้มมีเสียงหัวเราะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะอ่ะมาอีกสี่คนครับน้องใหม่ของเราบ้างเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดนึงแล้วก็รวมไปถึงรับบทเป็นใครครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ เอย่าอรพันธ์รับบทเป็นยี่หวานะคะ ในเรื่อง WeddingPlanTheSeries ค่ะ
ครับก็เป็นว่าที่เจ้าสาวว่างั้นเถอะ
ใช่
อ่ะปรบมือหน่อยครับโอเค
ค่ะแล้วก็เอ่ออยากจะบอกเกี่ยวกับพวก character เกี่ยวกับยี่หวาค่ะ
ได้เลยครับ
ก็คือ
ครับ
ยี่หวาเนี่ยเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นว่าที่เจ้าสาวของพี่แสนลมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แต่ก็เป็นแค่ว่าที่นะครับโอเค
ต้องไปรอดูค่ะ
<laughs> อีกท่านหนึ่งครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เคสศิสรันนะคะ รับบทมารีใน Wedding Plan The Series ค่ะ
อืม character ของเราเป็นไงครับมารี
character นะคะมารีนะคะจะเป็นนักแปลแล้วก็เป็นนางแบบค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความจริงใจน่ารักค่ะ แต่ว่าจะมีมุมอ่อนแอที่อยากให้ถูกปกป้องบ้าง แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นคนในความลับของยี่หวาค่ะ
อ่า อ๋อไม่น่าล่ะเขาถึงออกมายืนคู่กันอ๋อเป็นคนในความลับอ๋อโอเคครับเอาปรบมือทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอีกสองท่านครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมโฟร์ทคเชนนะครับรับบทเป็นซันใน Wedding Plan The Series ครับก็ครับ character ตัวซันนะครับก็จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงครับผมที่จะมาช่วยงานธุรกิจที่บ้านแฟนที่เชียงใหม่ครับทุกๆปิดเทอมครับผมแล้วก็จะเป็นคนขี้แกล้งกวนๆชอบแหย่เขาให้เขาหงุดหงิดครับเวลาเขาหงุดหงิดมันจะดูน่ารักเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
อื
อ่าตัวซันจะชอบครับ
ม ครับเป็นคนขี้แกล้งว่างั้นเถอะนะครับอีกหนึ่งท่านครับเชิญครับ
สวัสดีครับโดนัทสุภวิทย์นะครับรับบทเป็นริวใน Wedding Plan The Series นะครับ
อ่า character เป็นไงครับ
ริวก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่เหนือ
ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่ครับ character ของริวก็จะเป็นคนที่แบบซึนๆปากไม่ค่อยตรงกับใจครับแล้วก็จะชอบโดนเจ้าซันเนี่ยแกล้งบ่อยมากเราก็จะแบบกลบเกลื่อนโดยการแบบโวยวายออกไปเขาก็เลยชอบแกล้งเราบ่อยๆใช่
ฮะ อ๋อ เฮ้ยคนแบบนี้มีเยอะ ไว้กลบเกลื่อนตัวเองด้วยการแบบบางทีก็โมโหไม่มีเหตุผลหรือว่าเออโวยวายขึ้นมา
อืมแกล้ง
เออเออมีแต่ว่าลึกๆแล้วอาจจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมีเยอะพี่ว่ามีเยอะรู้สึกไงบ้างที่ได้รับบทบาทนี้ทั้งคู่เลยครับ
ใช่ครับ
ครับผมนะครับก็รู้สึกเอาจริงๆตอนแรกที่แบบได้รู้รู้อ่าขอโทษครับรู้ว่าได้รับบทนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบ เออขอบคุณพี่ๆมีไมวายทุกคนครับที่แบบให้โอกาสได้มารับบทนี้แล้วรู้สึกดีใจมากๆแล้วรู้สึกขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
ครับผมเพราะว่าตัวซันเป็นตัวละครที่
อ่า
ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ครับ อีกท่านครับ
ตอนที่ได้รู้นะครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ตอนเราเข้ากองก็รู้สึกบอกว่าการทำงานกับโฟร์ทแล้วก็ทุกๆคนนี่คือสนุกมากๆแล้วทุกคนคือเต็มที่กับงานมากๆครับคือการทำงานเราก็ไม่ได้เครียดมากเราสนุกกับการทำงานมากๆครับ
ครับผมเชื่อว่าน่าจะสนุกจริงๆนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับปรบมือให้หน่อยครับ กลับมาที่พี่เมย์พี่เนดีกว่ามีแต่เด็กๆในกองบรรยากาศน่าจะสนุกมากๆสนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เหมือนจับปูใส่กระด้งค่ะ
โอ้มีแต่เด็กๆเยอะคนเดียวที่ไม่ต้องจับเลยคือพี่จักรจันทร์
ใช่ค่ะกราบขอบคุณมากค่ะ
พี่ก็มีความสุขมากเพราะมีแต่เด็กๆแล้วพี่ก็มีความสุขมากที่มีแต่เด็กๆแล้วกูไม่ได้เล่นเป็นแม่ด้วย
เออเออพี่เน
ยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่
เราเป็นแค่หัวหน้า
เป็นหัวหน้าแก๊งตอนแรกเขาติดต่อหาอะไรแม่หรือเปล่า
ใช่ เออเราเป็นหัวหน้า
อ๋อไม่แม่โอเค
เราก็รีบตอบกลับเลยไม่แม่ค่ะรับรองทุกคนนี้สนุก
ไม่แม่ เออแต่สนุกดูจากเมื่อกี้เล่นรู้สึกว่าเข้าขากันดีพี่เนนะครับในกองเป็นไงครับบรรยากาศ
เอ่ออย่างที่พี่เมย์บอกครับสนุกมากครับแล้วก็
คนคนไหนดื้อสุด
เอาเลยสิ
เอางี้ ผมให้นักแสดงทุกคนนะ ปิดตาตัวเองแล้วเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามชี้ไปคนที่คุณคิดว่าดื้อที่สุดในกอง
โอ้ยตอบเลยก็ได้
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่ลองดูก่อนไหมว่าความคิดของนักแสดงด้วยกันเขาจะคิดว่าใครแล้วเดี๋ยวพี่ตอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อให้เขาทายใช่ไหมโอเคได้โอเค
เออเออเออพร้อมนะทุกคน เอานะหลับตาก็ได้หลับตาพร้อมหนึ่ง ถ้าชี้ไปพี่จักรจันทร์นี่ผมฮาเลยนะถ้าทุกคนพร้อมใจชี้ไปที่พี่จักรจันทร์นี่ผมแบบผม ผมแบบพี่เน control ไม่ได้นะพร้อมหนึ่งสองสาม อ่ะคุณชี้ไปใครกันเนี่ย สายลมสายลมคุณชี้ไปใครครับอ๋อคุณชี้ไกลมากอ๋อข้างๆโอเคปักปักชี้ไปใครอ่ะ พี่โฟร์อ๋อแล้วฝั่งนู้นโฟร์ชี้ใครครับน่ะ
ชีปักครับ
ชี้ปักเอาเฮ้ย
ชื่อปัน
ชี้ปักปักมีสองเสียงสาวๆชี้ใครครับ
ชี้ทุกคนเลยได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อคุณกลางนิ้วอ๋อโอเค เอย่ากลางนิ้วอะไรเคสชี้ใคร ปักพี่จักรจันทร์ชี้ตัวเองเหรอ
พี่ไม่ชี้ใครเพราะไม่มีใครดื้อกับพี่เลย
<laughs> เออเจ้านี้
จริงๆเพราะพี่ได้แบบ
เออ
ได้ได้ได้ทำเขาเรียกอะไรละลายพฤติกรรมกันไปแล้วแต่เวิร์กช็อป
เออเออ
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ค่อยมีใครไม่มีใครดื้ออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ การันตีด้วยพี่เนกับพี่เมย์ใครดื้อที่สุดในกอง
เออผมว่าปลั๊กไฟนะ
หรอ ทำไม
คือหนึ่งคือเจอบ่อยที่สุดด้วยเราน่าจะปลั๊กไฟนี่ก็มีกับคุณกิวคุณกิว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันดื้อหรือมันเป็นอีกคำหนึ่งอะไรที่มันดุกดิกดุกดิกอะเออแบบนั้นมากกว่า
พี่เมย์ล่ะก็ปักเหมือนกัน
ก็ปักเหมือนกันค่ะ เพราะว่าด้วยความเขาเป็นน้องเล็กสุดด้วยอ่ะอย่างหนึ่งพอเป็นน้องเล็กสุดเขาก็จะมีความแบบอ้อนพี่ไปหาพี่ดุกดิกดุกดิกไปเรื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกซุ่มซ่ามด้วยแล้วก็จะโก๊ะโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็จะมีคน แบบเอ็นดูอะไรอย่างงี้มากที่สุดปาเขาจะมีความความสามารถพิเศษนะคะเขาจะไม่กินอะไรเอง
ครับ ฮะ
เขาจะอยู่นิ่งๆแล้วพี่พี่พี่ในกองก็จะบอกปาอ้าปากลูกป้อนขนมอ่ะดูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ ผมคือคนหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องปาร์คแต่ว่าผมเคยไปงานเลี้ยงปิดกล้องเออไม่ใช่งานเลี้ยงปิดกล้องเป็นงานเลี้ยงของบรรยากาศรักแล้วเจอน้องปาร์ค ผมการันตีได้ว่าเขาน่าจะดื้อที่สุด ด้วยด้วยอะไรบางอย่างไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนสนุกสนาน
ใช่แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็น
เป็นคน เป็นคนมี energy
มากๆค่ะ
นะ เพราะนั้นอยากให้ติดตามครับสุดท้ายนี้วันนี้ทุกคนจะได้ดูเพราะว่าออกอากาศตอนแรกห้าทุ่มทุกวันพุธทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็จะมีแขกผู้มีเกียรตินะครับที่พิเศษสุดจะได้ดูก่อนใครตอนเย็นนี้นะครับแต่ย้ำเมื่อคุณดูแล้วอย่าลืมไปดูตอนห้าทุ่มที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับและดูย้อนหลังตอนเที่ยงคืนได้นะใน YouTube ของ MeMindYOfficial รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากดูเวอร์ชันแบบ Uncut iQIYI นะครับแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า ไอ คิว ดอท คอม ดูทุกช่องทางเพราะเนื้อเรื่องดำเนินเร็วมาก สนุกสนานมากจริงๆและนี่คือทั้งหมดของนักแสดงผู้กำกับและผู้จัดครับจากซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ Wedding Plan The Series แผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าวขอเสียงปรบมือกันด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกสักนิดหนึ่งครับในงานแถลงข่าวเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บไมค์สักนิดหนึ่ง นะฮะทุกท่านที่อยู่บนเวทีครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน